ศูนย์เรียนรู้อวรรณรัตน์สวัสดีครับ นี่คือแบบ โครงสร้างของเตาเผาถ่านแบบไม่มีปล่องควัน ไม่มีปล่องควันออกนะครับ มีแต่ปล่องควันที่วนเข้าเตา เพราะฉะนั้น เตานี้ก็จะไม่มีควันเลย ไม่มีควัน จุด ฟืนแค่ ไม่กี่นาทีเสร็จปุ๊บ ควันที่จะมีนั่นคือเชื้อเพลิง แก๊สที่เกิดก็จะเอาเข้าเตาเลย มุดเข้าเตา นี่คือประตู ที่จะทำประตู ประตูก็ไม่ต้องสูงมาก ก็แค่เคียงอก เคียงอก เท่านั้นเนี่ยเคียงอกออก ก็ไม่ไม่ถึงหัวไหล่นะ เอาแค่นี้พอละ ประตูสำหรับเข้า มาตรฐาน ถ้าสูงกว่านี้มันจะรับน้ำหนักเยอะ ถังก็จะมีอุโมงค์สำหรับเข้า สองที่ ก็คือนี่คือช่องอากาศดี อากาศดี นี่เขาปั้น ปั้นดินเลย ปั้นดิน ก็ปั้นเป็นปูนก็ได้ เดี๋ยวก็เอาขวดเรียงขึ้นมาบนนี้ โค้งเป็นวงกลมเลย นอกจากประตูหน้าเตานู่น ประตูหน้าเตาเหล็กก็คงต้องทำเพิ่มอีก นี่เอาแค่นี้ก่อน เอาพอรับขวดก่อน เดี๋ยวก็จะทำเหล็กเพิ่มอีก ให้มัน เป็นวงกบมากกว่านี้ ค่อยๆทำ แต่ตูดขวด นี่แหละ ภายในอ่ะ เดี๋ยวออฉาบหนาหน่อย ก็คือ ป้องกันความร้อน ไม่ให้ถึงขวด ก็จะฉาบให้หนากว่านี้เนี่ย ให้หนาประมาณ สามนิ้ว อย่างน้อยสามนิ้ว สามนิ้วก็คือประมาณนี้หนึ่งนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้ว สามนิ้วก็ประมาณนี้ อย่างน้อยนะ ฉาบภายใน กันความร้อนไปถึงขวด ว่าขวดเรานี่เป็นใจกลาง ก็คือว่าเป็นฉนวน ป้องกันความร้อนไม่ให้ความร้อนเนี่ย ออกไปภายนอกเตา แล้วก็ ขวดต้องรับน้ำหนัก แทนอิฐ การคำนวณของอก็คือว่าขวดหนึ่งใบเนี่ยเท่ากับอิฐแดง ประมาณ สามถึงสี่ ก้อนเท่านั้นเนี่ย นะความยาวของเขา เป็นใย เราอิฐแดงแล้วก็หนาสองก้อนหนาสองก้อนก็สี่ก้อนนั่นแหละประมาณสี่ก้อนอิฐแดง ถ้าเราไปซื้อเขาอิฐแดงก้อนละ เดี๋ยวนี้น่าจะบาทละมั้ง ตอนนั้นมันแปดสิบสตังค์ ถ้าตีว่าก้อนละบาทแล้วเอากลมๆสี่บาทสี่บาทต่อหนึ่งขวดขวดนี้ เก็บมาได้ ถ้าไปชั่งกิโลก็ได้แค่ขวดใบละ เอ่อกิโลละห้าสิบสตังค์ไม่ใช่ใบละห้าสิบสตังค์ด้วยนะกิโลละห้าสิบตังค์แต่ขวดเบียร์ ลีโอ เบียร์ลีโอเบียร์ช้างเนี่ย ตีว่าใบละบาทนะใบละบาทก็เท่ากับอิฐแดงหนึ่งหนึ่งบาท คืออัตราขาย อัตราขาย แต่อก็ร้านค้าเอง คือสิ่งที่จะบอก ด้วย ก็คือว่า นำสิ่งที่เรามีเนี่ยเอากลับมาใช้แล้วต้องดีที่สุดด้วย ก็คือเนี่ยสร้างมูลมูลค่า นะ สร้างมูลค่า ให้สูงสุด ไส้ อากาศดีนี่ออก เชื่อมอย่างดีแล้ว เชื่อมกับถังที่ จะตั้ง อันนี้อากาศเข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้นี่ตูดถังล่าก็ผนึกไว้ นี่ โผล่ถึงกันได้ ก็เดี๋ยววันนี้จะเอามาอีกใบหนึ่ง กระบะสำหรับ หมักดิน นี่คือการเตรียม ถังอยู่ในรถอีกสองใบเอามาแล้วสี่ใบ ครับอย่าลืมติดตามอได้นะครับ เบอร์ที่ติดต่ออเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เก้า สอง หก สี่ สอง สี่ นี่คือเตาเดิมเตรียมใส่ไปแล้ว ปล่องควันที่จะขึ้นน่ะเหมือนก่อนนะคือไม่มี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำเตาเผาถ่านแบบไม่ต้องมีปล่องควัน เตาแรกๆไม่รู้ว่าเตาแรกหรือไม่แรกนะ คืออาจจะเป็นเตาแรกๆของประเทศไทยอะ เตาเผาถ่านทั่วไปเขาจะมีปล่องควันหนึ่งปล่องอย่างน้อย หนึ่งปล่องให้ไฟมันแลบออกนอกแต่ อ๋อทำให้ไฟมันแลบเข้าในเลยทีนี้ ไม่ต้องพ่นออกนอกเลยพ่นเข้าในอย่างเดียวเลย ไม่ต้องกลัวว่าเตาไม่ติดนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ